สวัสดีค่ะ วันนี้จะเอามุมบนของบ้านยานางมาฝากเนาะจ้า อันนี้ก็จะเป็นทางถนนชายทุ่งเนาะ ถนนเลียบชายทุ่ง อันนี้เส้นทางนี้ก็จะไปวัด แล้วก็จะไปบ้านเป้าเนาะ จะออกไปบ้านเป้า จะเอาถนนเส้นนี้มาฝากก่อน เพราะหมู่บ้านนี้ใหญ่มาก อันนี้พี่ Sue ก็บ่รู้นะจ้า อยู่ประมาณ 2,000 กว่าหลังคาหรือเปล่านะตอนนี้ เพราะว่าก็กลับบ้านมาปีละครั้งเนาะ ก็คือบ่ค่อยได้รับข้อมูลใหม่ๆ ปานใด ถนนที่เห็นรถวิ่งอยู่ข้างนอกนู้นขวามือเนาะจ้ะ ก็จะเป็นถนนเลี่ยงหมู่บ้าน เพราะว่าตอนนี้ก็ทำถนนเข้าบ้านเนาะ เราก็เดินทางไม่ได้ เราก็ต้องใช้ถนนเลี่ยงหมู่บ้านออกไป แล้วก็เข้ามาอีกซอยหนึ่ง แล้วก็เข้ามาในหมู่บ้านเนาะจ้ะ ก็จะลำบากหน่อยนึงเนาะ รอให้ช่างทำเสร็จนู่นแหละ เราถึงจะสะดวกสบายในการเดินทาง ตอนนี้ก็มาถึงวัดทุ่งโพแล้วนะคะ วัดทุ่งโพว่าจะลงไปเยี่ยมแม่ แต่ก็เนาะ กล้องมันลงไปไม่ได้ แล้วก็ขับรถไปเยี่ยมแม่เอา อันนี้คือวัดทุ่งโพ บริเวณวัดทุ่งโพจ้า ก็ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าก็กล้องก็จับไม่หมดเนาะจ้ะ ทีนี้ก็จะออกจากวัดไปแล้ว เราก็จะเดินทางกลับบ้านเหมือนเดิม เส้นทางเดิมนะคะ หมู่บ้านพี่ Sue ก็ใหญ่ ก็จะพยายามถ่ายทุกเส้นทางเนาะจ้ะ เพราะว่าหมู่บ้านใหญ่จริงๆ จะถ่ายทุกเส้นทางมาให้ดู จะเอามาให้ดูเรื่อยๆ บ้านไผหลังคาใดก็จำเอาเด้อจ้า บ้านไผงามก็จำเอาเด้อจ้า บ้านอันนี้ก็เราก็จะเดินทางกลับเส้นเดิม มีแต่บ้านสวยๆ บ้านยานางเนาะจ้ะ ผู้หนาย่องบ้านเจ้าของเบย อันนี้ก็เส้นทางเนาะจ้ะ ก็ขับมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นเส้นทางเดิมเนาะจ้ะ ก็จะไปเส้นทางอื่นไม่ได้ เดี๋ยววันหน้าก็จะไป อันนี้บ้านแม่หลังคาขาวๆ เนาะจ้ะ บ้านแม่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแม่ใหม่ กำลังสร้างใหม่เนาะจ้ะ สวยงาม สไตล์โมเดิร์นนะคะ อันนี้ก็ออกมาจากหมู่บ้านแล้ว บ้านพี่ Sue ก็จะห่างหมู่บ้านประมาณ 300 เมตรจ้า ถึงทางเข้าบ้านแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เลี้ยวเลยเนาะ เราก็จะออกไปนิดนึง ถ่ายไปเลยมั่งหมู่บ้านไปนิดนึง ทีนี้เราก็หันกลับมาที่บ้านแล้วจ้า อันนี้คือบ้านพี่ Sue เนาะ ก็จะประมาณนี้จ้า พี่ Sue ก็เอามุมบนของบ้านยานางมาฝาก ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ จะพยายามเก็บรูปภาพสวยๆ มาให้ชมจ้า ขอบคุณนะคะ